สวัสดีครับสื่ออย่าง Hollywood Reporter ได้มีการนำเสนอค่า MIV ในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแน่นอนว่าอันดับหนึ่งคือ LISA แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดแบบเจาะลึกผมขอพูดถึงอันดับค่า EMV ของคนดังในงาน Met Gala กันสักหน่อยนะครับ จากที่ผมทำคลิปคนดังที่ได้ EMV มากที่สุดในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมมีการอ้างอิงข้อมูลอย่างชัดเจนจากทาง lefty dot io ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมค่า EMV ที่เชื่อถือได้ในวงการแฟชั่นระดับโลก และทาง Lefty ก็รายงานอันดับมาอย่างชัดเจนว่า LISA อยู่ในอันดับที่ สี่ ของคนดังที่ทำค่า EMV ได้มากที่สุดในงาน Met Gala และ LISA ยังเป็นคนดังที่ทำให้แบรนด์ที่เธอเป็น จี บี เอ อย่างหลุยส์วิตทอง ได้รับค่า EMV เป็นอันดับหนึ่งในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผู้ฟังต้องแยกกันนะครับระหว่างคนดังที่ทำ EMV ได้มากที่สุดกับคนดังที่ทำ EMV ให้แบรนด์มากที่สุด และทำให้แบรนด์กลายเป็นอันดับหนึ่งในการช่วงชิง EMV จากสื่อในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแน่นอนว่าผู้ฟังหลายคนรู้สึกไม่พอใจที่ทำไม LISA ไม่ได้ EMV เป็นอันดับหนึ่ง เพราะบางคนก็มาโจมตีผมว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง ซึ่งผมใช้ข้อมูลที่ถูกต้องจากทาง Lefty ดอท ไอ โอ ครับ แต่แน่นอนว่าการวัดค่า EMV มันมีหลายปัจจัยที่สำคัญ และเป็นนัยยะที่ทำให้ค่า EMV พุ่งสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการโพสต์ใน Instagram ของศิลปินคนดัง ซึ่งถ้ามีการโพสต์ภาพและติดแท็กแบรนด์อย่างชัดเจน มีการ mention ใต้โพสต์ถึงแบรนด์ และถึงงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งทำให้ได้ค่า EMV เพิ่มมากขึ้น และยิ่งคนดังมีการโพสต์ภาพลงใน Instagram หลายโพสต์ ก็ยิ่งทำให้สร้างมูลค่า EMV เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเพราะการนับ EMV นับจากการโพสต์แต่ละครั้ง แล้วเอามารวมกัน ถ้าศิลปินคนดังคนไหนที่โพสต์หลายครั้งก็ได้ EMV เยอะเป็นธรรมดา และอย่างหนึ่งที่ผู้ฟังต้องเข้าใจนั่นคือ LISA มีการโพสต์เพียงหนึ่งครั้งบน Instagram ของเธอ ถ้าเทียบกับศิลปินคนดังคนอื่นๆ และ LISA สามารถทำ EMV มาเป็นอันดับ สี่ ถือว่าเธอสุดยอดมากแล้วครับ เพราะเธอโพสต์เพียงแค่หนึ่งโพสต์เท่านั้น และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ EMV ของ LISA น้อยกว่าอันดับหนึ่ง อย่างเคียร่าแอดวานี ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ นั่นคือค่า อี อาร์ หรือมีชื่อเต็มว่า Engagement Rate นั่นคืออัตราการมีส่วนร่วมคือค่าที่ใช้วัดว่าผู้ติดตาม มีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์มากน้อยแค่ไหน ซึ่งสัมพันธ์กันหมดไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คอมเมนต์แชร์หรือบันทึกโพสต์ ซึ่งมีนัยสำคัญกับยอดผู้ติดตามด้วยครับ และจากการที่ Lefty คำนวณออกมา อันดับหนึ่งมีค่า อี อาร์ สูงถึง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผู้ติดตามบน ไอ จี ของเธอ สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน มีส่วนร่วมในโพสต์ของเธอสูงมาก จึงส่งผลให้ค่า EMV มหาศาล ผู้ชมลองดูค่า อี อาร์ ของ LISA สิครับ ค่า อี อาร์ ของเธออยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นบ่งบอกว่า ในผู้ติดตามบน Instagram ทั้งหมดของ LISA หนึ่งร้อยหก ล้านคน แต่ผู้ที่มีส่วนร่วมในโพสต์ของ LISA มีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลัก ที่ทำให้การคิดค่า EMV ของ LISA น้อยลงไปด้วย และเธอมีการโพสต์ใน ไอ จี เพียงแค่หนึ่งโพสต์ จึงเป็นที่มาว่าทำไมค่าของ LISA ถึงน้อยกว่าคนดังบางคน ทั้งที่กระแสในโซเชียลมีเดียของ LISA มีมากกว่าศิลปินคนดังคนอื่นๆ ซึ่งการจัดอันดับค่า EMV ของคนดัง ทาง Lefty เขานับยอดแบบเดี่ยวๆครับ เขาไม่ได้นับจากยอดของสื่อที่มีการพูดถึง ผู้ฟังพอจะมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปผมจะเข้าเรื่อง MIV นะครับ MIV หรือ Media Impact Value คือ ตัวชี้วัดเชิงการการเงินที่ใช้วิเคราะห์มูลค่าที่แบรนด์ ที่ได้รับจากการมองเห็นในทุกช่องทางสื่อ โดย Launchmetrics เป็นผู้คำนวณผ่านระบบอัลกอริทึมเฉพาะ ซึ่งช่วยให้แบรนด์สามารถประเมินผลกระทบทางการตลาดของแคมเปญได้อย่างแม่นยำครอบคลุม และสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างคนดัง หรือช่องทางสื่อแต่ละประเภท ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มูลค่าความปัง ที่วัดเป็นตัวเงินได้ว่าแบรนด์ได้ประโยชน์แค่ไหนจากการที่มีคนใส่เสื้อหรือพูดถึงแบรนด์นั้น ยิ่ง MIV สูงแปลว่าคนดังคนนั้น หรือชุดนั้นช่วยให้แบรนด์ดังขึ้นจริง โดยไม่ต้องเสียเงินโฆษณาเองเหมือนแบรนด์ได้โฆษณาฟรีจากพลังของคนดัง และแน่นอนว่าในการรวบรวมค่า MIV ในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า สื่ออย่าง Hollywood Reporter ได้รายงานว่าคนดังที่สามารถทำค่า MIV ได้มากที่สุดภายในงานนี้คือ LISA ซึ่งเธอเป็น จี บี เอ ของแบรนด์หลุยส์วิตทอง สื่อบอกว่าใครครองอันดับหนึ่งใน Power Ranking ของ Met Gala และขอ สปอยก่อนเลยว่าไม่ใช่รีฮันน่าหรือเซนเดอา รายชื่อแขกรับเชิญของงาน Met Gala รวมถึงผู้เข้าร่วมงานครั้งแรกหลายคน มีอิทธิพลในการมีส่วนร่วมระดับโลกของงานที่เต็มไปด้วยคนดัง งานนี้ถูกจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนในนิวยอร์ก สำหรับใครที่คิดว่ากลุ่มคนดังที่งาน Met Gala ซึ่งจัดขึ้นในวันจันทร์แรกของเดือนพฤษภาคม เริ่มจะดูซ้ำซากไปบ้างแต่ในปีนี้แอนนาวินทัวร์มีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมไหมแบรนด์หลุยส์วิตทอง ที่เธอสวมใส่ในงาน ปีนี้รายชื่อแขกรับเชิญโดดเด่น ด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมงานครั้งแรกที่น่าประทับใจ แอนนาวินทัวร์ขยายรายชื่อบุคคลสำคัญของค่ำคืนนี้ ให้ครอบคลุมทั้งนักกีฬาระดับเอลิทดาราจากบอลลีวูดไปจนถึงนักแสดงจากซีซั่นที่ สาม ของ The White Lotus ที่กำลังมาแรง ทีมการแต่งกายของค่ำคืนนั้นส่งผลต่อแบรนด์ที่ปรากฏบนพรมแดง โดยมีการตีความชุดสูทหลากหลายแบบ พร้อมด้วยเครื่องประดับที่เข้าชุดกันเพื่อตอบรับกับนิทรรศการใหม่ โดยนิทรรศการนี้จะจัดแสดงถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สุดท้ายแล้วแบรนด์หรูต่างๆทำผลงานได้อย่างไร ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยคนดัง Hollywood Reporter ได้ร่วมมือกับบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลในการจัดทำ Red Carpet Power Ranking ซึ่งจัดอันดับโดยอ้างอิงจาก Engagement ของ ห้า อีเวนต์ใหญ่ช่วงฤดูกาลประกาศรางวัล ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม รวมถึงงาน Met Gala ที่จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วย สิบ อันดับแบรนด์แฟชั่นยอดนิยม เฟอร์เรล วิลเลียมส์ ทำให้หลุยส์วิตทอง คว้าชัยชนะอย่างมั่นคง ปัจจุบันเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของหลุยส์วิตทอง ฝ่ายแฟชั่นผู้ชาย ได้ออกแบบหรือมีบทบาท ในการกำหนดลุคให้กับแบรนด์ในงาน Met Gala ปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า และช่วยให้หลุยส์วิตทองกลายเป็นแบรนด์แฟชั่นอันดับหนึ่งของค่ำคืนในแง่ของอิทธิพล และการมีส่วนร่วม เช่นการถูกพูดถึงบนโซเชียลมีเดียการสื่อสารทางสื่อ และการประชาสัมพันธ์ที่มีมูลค่า เมื่อนำการปรากฏตัวทั้งหมดนี้ ของคนดังที่เป็นตัวแทนของแบรนด์มารวมกัน ผลลัพธ์คือมูลค่าทางสื่อ MIV ห้าสิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับหลุยส์วิตทองจากงานนี้เพียงงานเดียว นักแสดงจากเดอะไวท์โลตัสคว้าชัยในค่ำคืนนี้ คนที่ครองอันดับสูงสุดในหมวดผู้หญิง กลับกลายเป็น LISA โนบาน หรือที่รู้จักกันในนาม LISA BLACKPINK ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากการเป็นสมาชิกวงไอดอลชื่อดัง สู่เส้นทาง ศิลปินเดี่ยวและการแสดง โดยผลงานแสดงเรื่องแรกของเธอคือบทมุกในซีรีส์เดอะไวท์โลตัส เฟอเรลเป็นผู้ออกแบบลุคสุดพิเศษให้กับ LISA ในงานนี้เช่นกัน โดยชุดของเธอประกอบด้วยแจ็คเก็ตสวมทับบอดี้สูทแบบรัดรูป ถุงน่องที่ประดับลวดลายโมโนแกรม อันเป็นเอกลักษณ์ของหลุยส์วิตทอง ในโพสต์บนอินสตาแกรมของ LISA ที่มีคนกดไลค์ไปแล้ว สามจุดสาม ล้านครั้ง นักแสดงและนักร้องสาวชาวไทยได้กล่าวขอบคุณเฟอเรล แอนนาวินทัวร์ และทีมงานทั้งหมด ที่ทำให้ลุคที่ตัดเย็บเฉพาะตัวของฉันกลายเป็นจริง อันดับที่ สอง และ สาม ตกเป็นของซาโรชานางแบบ และนักแสดงชาวไทยที่สวมชุดจากวาเลนติโน และเจนนี่จากวง BLACKPINK ที่มาในลุคของชาแนล ทีนี้ผมจะวิเคราะห์ MIV ของ LISA ว่าทำไมเธอถึงมี MIV เป็นอันดับหนึ่ง ในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า MIV นั้นมีการคำนวณที่กว้างกว่า EMV เพราะมันไม่ได้พิจารณาแค่การตอบสนองจากโซเชียลมีเดียของคนดังที่โพสต์ลง ไอ จี แต่ยังรวมถึงการมองเห็นในสื่อหลัก เช่นข่าว บทความในนิตยสาร การพูดถึงในสื่อดิจิทัล หรือการพูดถึงในทีวี ซึ่งสะท้อนถึงการโปรโมทของแบรนด์จากทั้งโซเชียลมีเดียและสื่อดั้งเดิม ซึ่ง LISA ถึงแม้จะมีรายชื่อเป็นคนดังที่ทำ EMV ได้เป็นอันดับ สี่ ในงาน Met Gala แต่เธอกลับทำ MIV ได้เป็นอันดับหนึ่ง นั่นเพราะเธอได้รับการเผยแพร่ในสื่อ ที่มีผลกระทบสูงเช่นการพูดถึงชุดของเธอในงาน Met Gala จากสื่อแฟชั่นและข่าวสารที่กล่าวถึงเธออย่างกว้างขวาง การถูกพูดถึงจากสื่อแฟชั่นที่มีอิทธิพลสูงอย่างเป็นทางการ ยิ่งทำให้ค่า MIV ของ LISA เพิ่มขึ้นมาก LISA ได้รับความสนใจจากสื่อ ที่มีอิทธิพลทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงข่าว หรือบทความที่มีการเขียนถึงเธอในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า และการพูดถึงสไตล์การแต่งกายของเธอจากแบรนด์หลุยส์วิตทอง และการกล่าวถึงเธอในหลายสื่อที่มีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่สอดคล้องว่าชื่อของเธอมีการถูกพูดถึงมากที่สุด ทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันว่าในแง่ EMV ของงานในปีนี้ เคียราแอดวานีได้รับ EMV สูงจนกลายเป็นอันดับหนึ่งนั่น เพราะจากการมีส่วนร่วมสูงในอินสตาแกรมซึ่งหมายความว่าเธอได้รับการตอบสนองที่ดีจากผู้ติดตาม ซึ่งทำให้มีการพูดถึงเกี่ยวกับชุดของเธอ ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างอินสตาแกรมแต่ LISA ที่สร้าง MIV เป็นอันดับหนึ่ง เกิดจากการมองเห็นในสื่อหลักที่เกิดขึ้นจากการโปรโมทจากงาน Met Gala และการสวมใส่ชุดของหลุยส์วิตทอง LISA ยังได้รับความสนใจจากสื่อใหญ่ทั่วโลกทำให้ชื่อของเธออยู่ในหัวข้อข่าวของสื่อทุกสื่อ LISA ยังทำให้สื่อใหญ่นำเสนอเรื่องราวของเธออย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอได้รับการเผยแพร่จากสื่อมากมาย รวมถึงการพูดถึงในข่าวและบทความแฟชั่นระดับโลก ที่มีการพูดถึงเธอในฐานะ นักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียง ซึ่งช่วยให้ MIV ของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผมจะสรุปให้ฟังชัดๆนะครับว่า EMV หรือ Earned Media Value กับ MIV หรือ Media Impact Value ต่างกันอย่างไร MIV ถือเป็นการคำนวณที่ครอบคลุมกว่า EMV เพราะไม่จำกัดแค่การมีส่วนร่วมในโซเชียลมีเดีย แต่รวมถึงผลกระทบจากสื่อเช่นข่าวในสื่อแฟชั่นสัมภาษณ์หรือการถูกพูดถึง ที่ไม่จำเป็นต้องมีการตอบสนองจากผู้ชมโดยตรง ซึ่งสะท้อนถึงการมีผลกระทบที่สูงจากหลายแหล่งข้อมูล ไม่ใช่แค่จากโซเชียลมีเดียเท่านั้น ซึ่ง MIV มีการวัดที่ละเอียดกว่า และมีความแม่นยำมากกว่า EMV มาก เพราะต้องใช้แพลตฟอร์ม Launchmetrics เท่านั้น และใช้ในงานสำคัญใหญ่ ในวงการแฟชั่นระดับโลก งานพรมแดง การจัดอันดับคนดังกับแบรนด์ EMV ใช้วัดกระแสจากการมีส่วนร่วมของผู้ชม เหมาะกับดูว่าโพสต์ไหนดังคนสนใจเยอะ ส่วน MIV ใช้วัดมูลค่าความปัง ที่แบรนด์ได้รับรวมจากทุกช่องทาง เหมาะกับแบรนด์แฟชั่นระดับโลก ที่ต้องการประเมิน อาร์ โอ ไอ อย่างแม่นยำ และถ้าคุณเป็นนักการตลาดหรือแบรนด์แฟชั่น ถ้าอยากดูว่าโพสต์ไหนปังให้ดู EMV แต่ถ้าอยากวัดว่าใครทำให้แบรนด์ดังจริง ได้มูลค่าจริงแบบยั่งยืนให้ดู MIV และผู้ชมคงรับรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่างาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า คนดังคนไหนที่ถูกพูดถึงจากสื่อใหญ่มากที่สุด และทำชื่อเสียงให้กับแบรนด์ในวงการแฟชั่นได้มากที่สุด ศิลปินคนดังคนนั้นก็คือ LISA ครับ ผมหวังว่าใครที่ฟังจนจบคลิป คงพอจะเข้าใจถึงค่า EMV และค่า MIV รวมไปถึงตัวชี้วัด และปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อค่าเหล่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชม และติดตามขอบคุณครับ